รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุนะครับ เป็นเทปสองหลุมนะครับ เป็นยี่ห้อ Sony นะครับ ตัวนี้ใช้งานได้เต็มระบบนะครับ ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเราโมเดล ซี เอฟ เอส ดับเบิลยู สามสามแปด นะครับ ใช้งานเต็มระบบสายพานใหม่นะฮะ ตัวนี้เปลี่ยนให้ใหม่นะฮะ ใช้งานได้เต็มระบบไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเรามีสายไฟแถมให้นะครับ ช่องใส่ถ่านล้างถ่านสะอาดเอี่ยมเลข serial ทุกอย่างยังอยู่ครบนะครับ ใช้ถ่านทั้งหมด หก ก้อนเบอร์ดีนะฮะ ไม่ได้ทดสอบให้นะครับ มีสายไฟแถมให้เสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยนะครับ เริ่มต้นก็เสียบสายไฟนะฮะ กับสายไฟที่แถมให้นะครับ ฟังก์ชันทุกอย่างก็จะมีหูฟังนะฮะ volume โทนนะครับ วันนี้ไมค์สถานะไฟ แอล อี ดี นะฮะ ตัวล่างสุดจะเป็นเทป ถ้าจะฟังกับเทปสลับกันสองหลุมให้เลื่อนอันที่สองสำหรับอัดเทปนะฮะเลื่อนที่สองอันแรกนี้จะเป็นพวก sleep นะครับ ถ้าเป็นอัดแบบ speed อันเลื่อนที่สามวิทยุอยู่อันที่
เด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมเครื่องราชสักการะ
บนสุดเป็นวิทยุนะครับ ขวาสุดจะเป็น เอ เอ็ม รับได้ทุกคลื่นของบ้านเรานะ หนึ่ง หนึ่งพันหกร้อยกิโลเฮิรตซ์สำหรับ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ก็ถึง หนึ่งร้อยแปด นับจาก เก้าสิบสอง หนึ่งสองสาม Channel นี้ถึง หนึ่งร้อยแปด เมกะเฮิรตซ์นะครับ อันนี้ เอ เอ็ม นะครับ ทุกอย่างเต็มระบบนะครับ เลื่อนมาด้านซ้ายจะเป็น เอฟ เอ็ม นะครับเสียงดีมากนะฮะ เป็นระบบสตูดิโอแยกซ้ายขวาชัดเจนนะฮะ volume นี่ไม่ได้ฝืดนะ แปลว่าปุ่มมันสัมผัสนะฮะ เนี่ย volume อย่าง volume นี่ใช้ดีหมดนะฮะ มันจะเปิดแบบเนิร์ดๆหน่อยนะฮะ นะครับใช้งานเต็มระบบนะครับ
เป็นคนที่หาเสียงเก่งนะครับประวัติดีเนี่ย
เดี๋ยวทดสอบอัดจากวิทยุลงเทปนะครับ
แล้วก็มีอดีตที่ไม่มีปัญหาเนี่ย เคยเป็น
เพย์บวก record นะครับ
ทหารได้เหรียญกล้าหาญอะไรต่างๆเนี่ยครับแล้วก็มีความสามารถมีความรู้
อัดจากเทป อัดจากวิทยุลงเทปอัดจากเทปสู่เทปแบบ speed ได้ เดี๋ยวทดสอบไปดูขั้นตอนต่อไปนะครับ
เคยเป็น ผู้ว่าการรัฐเคยเป็นวุฒิสมาชิก
เลื่อนลงล่างสุดเป็นเทปนะครับ ขวาขวาขวาซ้ายขวาเต็มระบบทั้งสองหลุมเสียงนิ่ง
เคยเป็นทหารได้เหรียญกล้าหาญอะไรต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็มีความสามารถมีความรู้
อันนี้ที่อัดเมื่อกี้จากวิทยุนะฮะเสียงชัดเจนมากนะครับ
เคยเป็นผู้ว่าการรัฐ
ต่อไปเป็นระบบอัดจากเทปสู่เทปนะครับ จะอัดจากหลุมนี้มาหลุมนี้นะครับ เปิดเทป master นะครับ ให้เวลาอัดจากเทปสู่เทปหรือเล่นเทปสลับกัน ให้เริ่มอันที่สอง อันที่สองนะครับ ถ้าอันแรกเนี่ยเดี๋ยวเราลองให้ดู ถ้าอันแรกกด record ปุ๊บมันจะไม่ได้ยินฮะ ต้องกดมาที่สองนะครับ อัดแบบเร็วให้เลื่อนอันที่สาม ธรรมดาอันที่สองนะครับ
あの
ลองฟังดูนะครับ
眩しい
นี่ฮะที่อาจจากฝั่งนี้มาฝั่งนี้เมื่อกี้นะครับ
太陽、私は
เสียงดีมากนะฮะอันนี้เปิดวอลลุ่มแค่นิดเดียวนะครับ
楽しい
เล่นสลับกันไปมาได้นะอันนี้เล่นสลับกันมาได้เลยนะครับ
あの日から初
Globalization สร้างแรงกระเพื่อม
นะครับ
めての口
อันนี้หลุม A นะครับ
づけにバラ色の
ต่อไปหลุม B นะครับก็ซ้ายก็ขวาได้ทั้งสองหลุมนะครับปกติหมดเลย เสียงเท่าๆกันนะครับ
花が咲く、愛の花が咲く、
อันนี้หลุม B นะครับ
愛の花が。
นะครับ เดี๋ยวกรอนะฮะ ระหว่างที่ระหว่างที่กรอฝั่งซ้ายกดฟังหลุม A
辛い夏の後にして。
โอเคประมาณนี้นะครับก็จบการรีวิวนะครับขอบคุณครับ